ต้องกังวล ตอนนี้นะยังไม่ใช่เวลาที่ลูกจะกลับมา
เสด็จพ่อเทวัน เสด็จแม่ นี่อะไรกันเนี่ย
สุริยราชันจะเร็วสุดลูก
นั่งกลับแต่ละค่ะ
สุริยะค่ะ
กับตะเข็บ
เออกัดตะเข็บเร็ว
เออและ
เสด็จแม่
ใครมาหุง
สุริยะราชัน
ใครมาหุงเตียงเนี่ย
ไม่ได้มีใครมาเมื่อไหร่ล่ะลูก
นั่งผิดเอง
เล่นดู ดูสินะ
พ่อ
ทำไมไม่กลับเลย
พ่อ
ไม่บอกเลย
ก็บอกแล้วไงว่านั่งข้างบนนั่งข้างบน
เออพ่อพ่อสวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวจะ
ฮะ
สวัสดีพ่อ
มึงใครวะ
ลูกพ่อไง ลูกพ่ออะ
ลูกพ่อ
เออ
โอ้โหป๊อกลูกพ่อ
เบล
ฮะ
เบลเฮีย
น่ายุ่งเลยชื่ออะไร
สุริยะคาดไง
อยู่ยาคาด
เออเออลูกพ่อไงแล้วแม่แม่ไปไหนแม่
เออ แม่คุยแม่ลูกแม่แม่ลูกมาหา
เนี่ยพวกแม่แม่อยู่ก็มีองค์แน่
ฮะให้มันอยู่ตามธรรมชาติ
แม่ดีครับแม่
ลูกหลานมาเนี่ยลูกหลานมา
ใครมาเหรอ
แม่ดีแม่
เฮ้ยใครนะไอ้ขาด ไอ้ขาด
สุริยะคาด
แม่เรียกเองไอ้ขาดลูก
หาอะไร
ไอ้ขาดนะบวย
เออพ่อ
ชื่ออะไร มันชื่ออะไร ขาดนะบวยใช่ไหมลูก
พ่อตีนว่างไว้ถีบแม่ทีเถอะ
มาที่แม่ได้ยังไงแล้วแม่เป็นแม่แล้วลูก
อืม
ใช่แม่กูจริงๆไหมเนี่ยเฮ้ย
ถ้าเจ้าสิ้นความเคารพต่อแม่แล้ว
ใช่ละ
แม่ก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้หรอก
โอ
โอ้
้
น่านับถือด้วยแม่
ขอเดชะ เสด็จพ่อ
ว่าไงลูกสุริยราชัน
ลูกมีเรื่องจะถามพี่ค่ะ
เอ่อขาดลูกขาด
ขาด
รับรางวัลก่อนไปรับรางวัลก่อน
คาดแล้วนะ
ขาดนะบวย
เดี๋ยวประธานชื่อให้ใหม่
เสด็จพ่อ
ขอบคุณครับผม
ว่าไงลูก
เสด็จพ่อเป็นถึงผู้นำประเทศทำไมเสด็จพ่อเทวัน ต้องนั่งข้างล่างด้วยเหรอพี่ค่ะ
เออ
มีอะไรปิดบังลูกอยู่หรือเปล่า อืมเหตุผลเพราะอะไรกันเสด็จพ่อ
ที่ที่พ่อนั่งข้างล่างเหรอลูก คือพ่อกับแม่
เฮ้ยพ่อกับแม่นะเขายังซ้อมละครกันนะ
ใช่ลูกใช่ใช่นะ
เออไปลูกไป
กำลังซ้อมละคร
จ้าลูก
อ่า
ซ้อมละครกัน
ซ้อมละคร
ใช่หนังน่ะมันจบไปแล้ว แต่พ่อกับแม่ก็มาเล่นไหนเด้อ
อ๋อแม่แม่
ติดลมลูกติดลม
แล้ว ซ้อมละครเรื่องอะไรแม่
ไอ้เรื่องไอ้นั่นไงทองสารน่ะที่แอปทัศกรเป็นนางเอกกันนะ
อะไรนะ
แอปทัศกร
ผมมีหลายเรื่องนะเฮ้ย เรื่องอะไร
แอปไหนแม่
แอปครับ
แอปอะไรนะ
เอฟเอฟ
อะไร
แอปชื่ออะไรนะ
เอฟธนกร
ไม่ถูกสักที
เขามีแต่แอปทักษะออน
เอ
เออ
อนั่นแหละนั่นแหละไอ้เรื่องนั้นนะ
เรื่องอะไรล่ะ
เรื่องอะไร
ไอ้ลายหมอยเลย
ใช่เหรอแม่
ย้อย ย้อยไหม
เรื่องนี้แอปเล่นเลยเหรอ
เออ
ใครเล่นเธอเล่นเหรอเรื่องเนี้ย
พอดี พ่อกับแม่เล่นย้อนสอนลูกเล่นกลับสอนไปข้างล่าง
อย่าลูก
แอปปฏิมากรเล่น
แสดงละคร
เอาแล้ว
พูดอะไร
ใช่ลูกใช่พอดีพ่อกับแม่
เล่นอะไรก็ผิดไปหมด
ทั้งสองพระองค์เล่นกันเป็นเด็กเลยนะพี่ฮะ
ว่างๆไงลูกพ่อก็ไม่ได้อยากจะแก่แล้วแก่เลยใช่ไหม
โอ้ย จะลูก
แต่ว่าลูกมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งยามที่ลูกเหยียบย่างสู่เขตพระราชนคร เรื่องแรก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มึงอะโอ้โหนี่
ยายห้องน้ำก็มีไหมมึงไม่ไปเยี่ยวอ่ะ
ทำไม
แก่แล้วคงเดินไม่ทัน
ยายไปพอแล้ว
เอา
แม่มึงน่าเกลียดมากว่ะ
ทำตัวไม่น่าถิน
ยามที่ลูกเข้ามาที่นี่ เรื่องแรก ที่ลูกได้ยิน
เรื่องอะไรลูก
ถ้าหากเขาล่ำลือกันทุกคนเขาบอกว่าเสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุนทินี ไม่ได้เป็นผัวเมียกัน จริงหรือเปล่าพี่ค่ะ
เออ
ช่วยตอบลูกให้กระจ่างแจ้งกว่านี้หน่อย
ไม่จริงนะลูก
สุริยราชัน คือ
เป็นความจริงหรือเปล่าเสด็จพ่อ
ลูกน่ะไปฟังใครเขาพูดมา พ่อเนี่ยจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้
ก็ทหารเขาคุยกัน
ว่าลูกน่ะอย่าไปจำคำพูดคนอื่น
ใช่ลูก
อ่ะแม่เป็นมะเร็งไงเนี่ย
เก็บ เก็บมาคิดที่มันหนักสมองเลยลูก
จริงลูก
มันจะทำให้ลูกเนี่ยคิดมากซะเปล่าๆและอีกอย่าง
ใช่ลูก
ตอนนี้พ่อกับแม่เนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้ว ลูกก็โตเป็นหนุ่ม สุริยะราชันก็ต้องเชื่อ ในสิ่งที่ตาของลูกเห็นอยู่ นี่ไงลูกลูกก็เห็นอยู่ว่าพ่อเทวันเนี่ย
จ้าลูก
เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่
ผิดแล้ว
ผิดเหรอก็แก้สิ
เออคือว่า คือว่าลูกก็เห็นอยู่ ว่าแม่สุนันทินีเนี่ย เป็นเป็นผัวพ่อเทวัน
อ้าว
ผิดทั้งคู่
ยังไงกันยายฮะ
ยายบอก
พ่อเป็นผัวแม่
อืม
แม่เป็นเมียพ่อ
ใช่ลูก
ใช่
บางทียายก็ได้กับพ่อลูกแม่
เออ
ยาย
ได้เข้าไปจัดข้าวจัดของกับท่านแม่ทัพเทวันเขาในห้องนะลูกเอ้ยอย่าไปคิด
กับแค่คำพูดแค่นี้
เหนื่อยแทนนะ
ยังไงลูกก็ไม่เชื่ออยู่ดีถ้าทั้งสองพระองค์ อยากจะให้ลูกเชื่อมากกว่านี้
ทำไม
ลูกอยากเห็นเสด็จพ่อเทวัน
ใช่ไหม
ก่อนเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
เออ
ต่อ
ถึงถึงกับขั้นกอดเลยเหรอลูก
เฮ้ยต่อเลย
อายเขาลูก
เอาเจ้
เสด็จพ่อ
อ้าว
แม่หายไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนแล้วน่ะ
ทำได้หรือเปล่าไม่ยังค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
คือ
มีมีดไปฟันไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกอด
เสด็จพ่อ
ต่อเลย
เออเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อปรึกษาอะไรหน่อย
ต้องปรึกษาด้วยเหรอไม่ยังค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูก
กอดได้เหรอลูก
กอดได้เหรอ
เสด็จแม่นี่ถามแปลก
กอดได้เหรอ ของเจ้าเขา
ว่าไปเถอะไม่ต้องอายใครเขา
เมียเจ้า
เป็นไรไปแล้ว
ลำบากใจอะสิ
กอดเขา
ๆเสด็จพ่อทำได้หรือเปล่าไม่ยังค่ะ
ลูกจะได้เชื่อ
อ่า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 ได้ลูกได้ได้
กอดเลยเหรอ
วันหลังจะได้ไม่ต้องถามอีก
เดี๋ยวพ่อกอดกอดได้ได้ลูก
เป็นผัวเมียกันกอดกันแค่นี้เป็นเรื่องธรรมชาติ
อาจารย์ลูก
หรือว่าไม่ใช่ผัวเมียกัน
อ้าวเปล่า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 ผัวเมียกัน
ก็กอดกันสิพี่ค่ะ
เอา เอาเลยต่อเลย
ขอเจ้าก็
เอาเลยเร็วอยากดูอ่ะ
เอาเถอะนะเล่นมาห้าเดือนแล้วเพิ่งเป็นเมียสอนรามวันนี้แหละเอาให้เต็มที่ไปเลย
พูดอะไรเนี่ย
ฮะ
พูดอะไรน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดละคนเยอะแยะ
เอาเลยเอา
เฮ้ยอย่ากอดแน่น
กอดเลย
กอดกันนะลูกนะ
มาก
ลูกรอดูอยู่พี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
แน่นมากนะเดี๋ยวคลอ
เดี๋ยว
เอา
เอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเออใครก็ได้
ลูกหันไปมองต้องหยุด
ช่วยบอกหน่อยสิ
ทำไม
นี่กูกอดแล้วใช่ไหมเนี่ย ยังไม่โดนตัวเลยนะ
กอดแล้ว
อ๋อ
มันเหลือเยอะ
กอดแล้วใช่หรือเปล่าพี่ค่ะ
กอดแล้วจ้ะ
ตัวหนาเอาเชือกหน่อย
ลูกยังไม่เห็นอีกเหรอลูก
ลูกเห็นแล้วแต่ลูกก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
ยังไม่ใช่เขาอะ
กอดกันแค่นี้คนอื่นก็ทำกันได้เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติ
ทำ
เสด็จพ่อ
ใครจะแดกชา
เป็นเรื่องธรรมชาติ
อ๋อแล้วใครจะทำชา
มันแค่เรื่องแค่นี้ทุกคนก็ทำกันได้ ลูกอยากจะให้เสด็จพ่อเนี่ยทำมากกว่านี้ คือว่าเสด็จพ่อเทวัน ต้องหอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน ลูกถึงจะเชื่อไหมยังไง
เอาเลยก่อน
หอมแก้ม
ต้องหอมเลยเหรอ
ก่อนนะจูบเลย
เสด็จแม่ผัวเมียกันหอมกันไม่ได้หรือไง หรือว่าไม่ใช่ผัวเมียกัน
เออเออเออจ้ะหอมก็ได้จ้ะลูก
ฮะนี่ก็รับปากไม่อยากสู้อ่ะ
เอาหน้าสอนรามจ้างสองร้อย ต้องจ้างแม่ นานๆที
เสด็จแม่
เขาอยากเต็มที่แล้วเยอะ
อยากอะไร
อยากให้ทำลูกให้เห็นเนี่ย
อยากทำอยากทำให้ลูกเห็น
พูดอะไรฮะ
เอาไอ้ตัวนี้ไปซูมทีเถอะวะ
นี่ลิ้นกูก็เป็นต้นตีนอะไรเนี่ยแม่งมีอยู่ลิ้นเดียวพันกันซะได้
เสด็จพ่อ ลูกรอดูอยู่
อ่าอ่าอ่าได้ลูก
ทำได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ทำอะไรด้วยนะหอมแก้มใช่ไหม
หอมแก้มเสด็จแม่
จ้ะได้ลูกเดี๋ยวพ่อทำให้ดูนะ
หอม
ตอบเลย
แก้มตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหม
พ่อรุ่นหน้า
ตรงนี้ตรงนี้ดูสิสื่อมวลชนเยอะแยะอยู่ตรงนี้
เฮ้ย พ่อมึงเนี่ย
น่ารำคาญจัง.